ข้างๆของด้วยการนี่นะ ผู้ใดอยากน้ำมีวัตถุน้ำ
กำลังสิขึ้นฐานอยู่นี่คือทีมงานพรหมนิมิตรนะครับผม
น้ำเปล่าน้ำแดงน้ำเหลือง น้ำแอลกอฮอล์ก็มีนะครับเรียนเชิญครับ ครับพี่น้องเพื่อนพันแท้นะครับพี่น้องเพื่อนพันแท้ เรื่องนาฐาน เรื่องนาฐานถ้ามีส่งซิกมาได้เลยท่านเด้อส่งมาบอกผมเลยนะครับ เขียวแล้วท่านเขียวแล้ว สบายมา ไปส่งซิกมาทุกคนนั่งทุกคนนั่งบ่ต้องอะไรนับที่ส่งซิก เดี๋ยวมีที่จัดการ นั่งนาฐานส่งซิกมาฮะ เรื่องนั้นเรื่องนี้
นี่คือทีมงานพรหมนิมิตรนะครับผม
โอ้ ยอยู่ทางไหนเนาะ เราต้องเอาหลายเราต้องออกของ แจ้งเลยเด้อบัตรเป็นมือใหม่แล้วเด้อบัตร ผู้เรื่องบอกเราเจ้าที่สถาน อยู่ของทีมงานพรหมนิมิต ของท่านพระครูโสภิต เจ้าอาวาสวัดบางคูสายตรงกับประกวด ในการจุดถวายในวันนี้ โดนดูเพื่อนนึงนะครับ พรหมนิมิต ลูกบอกเราเจ้าที่สถาน ลูกหลานที่นั่นพรหมนิมิต พระครูโสภิตเจ้าวัดเจ้าอาวาสวัดบ้านผู้สะทรงขบวน ถอยขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลาย อย่าบอกอย่าบอกกันนะคุณจะช่วยกันอย่าบอก มาไกลๆ ขอให้งาน จงโชคดี
ทีมงานนอนบ่หลับไป
3 2 1ไป ไปเลยจ้า จ้า ที่นี่เลย แน่นอน ลากไปเรื่อยๆ ทิศทางดีเยี่ยม กำลัง 40สมควรแก่เวลาแล้วเบรกท่านพระอาจารย์เบรก ติดเรียบร้อย งามเหลือเกิน อาการบ่เหลือนะครับ
สุดยอดของการเดินทางเลยครับผม นี่คือทีมงานของพรหมนิมิตนะครับผม
บางหอยตรงไหนไม่ทราบหางเดือ จะเป็นเรื่องที่เป็นสูงมากๆนะครับ ส่วนโตปลายความสุดท่าน กลุ่มควันปึ้ง
พ่อใหญ่บวงสรวงแน่นอนบ่ตีลี่เลยแน่นอนพ่อใหญ่ฟังบอกแล้วว่า
โอ้ยสูงครับ
พ่อใหญ่บ่ท่านมาบวงสรวงว่านั่นเนาะแม่ใหญ่ พ่อใหญ่บอกแล้วที่
คอยโยกคอยเคลื่อนลงแล้วไม่เรื่อย130ผ่านไป เคลื่อนจากกลุ่มควันลดจากกลุ่มควันเบาๆ ญาติโยมทั้งหลาย 320ผ่านไป ยกเบาๆลงเบาๆ ยังเหมือนเดิมนะครับยืนยันคำเก่าว่าบั้งเลข400เหมือนเดิม
ร้อยเท่าไหร่นะไม่รู้
ท่านพระอาจารย์ เยี่ยมยอดมากๆ 400ก็มีหลายเติบ สุดยอดมากๆ เบาๆลงเบาๆ ผ่านมา เบอร์ 430
พรหมนิมิตนะครับผมได้ทำเวลาได้ 430 นะครับผมพรหมนิมิตนะครับผม
พี่เลี้ยงคนสุดท้ายกำลังเชื่อมต่อสายไฟ ทีมงานธนาศัพท์บวกแอปเทวดา บอกกล่าวไม่นั่งหน่อยไม่นั่งใหญ่ธรณีเจ้าที่เจ้าฐาน พี่เลี้ยงคนสุดท้ายก้าวลงจากฐาน เดี๋ยวก่อนนะ
มาที่เราจะกำลังจะเกิดครับธนาศัพท์ ดูกันเลยครับ รอสัญญาณรอพร้อม
ด้านหน้าด้านหลังปลอดภัย ด้านซ้ายด้านขวาปลอดภัย ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำเวลาได้หลาย ทำคะแนนได้เยอะเยอะ ขอทีมงาน ธนทรัพย์ ดวงแอปเทวดา จงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
เล็กแล้ว
ไม่ไหวหรอกเจ้าคุณเอ๋ย ลำบากรุนแรง อ่อนแอเหลือเกินนะ หมดค่าโค้ง
ออกจากถังบ่หมุน ลง ลั่น
ตัวใหญ่หลายกระบาลที่ตา
โคโลเลย ตอนนี้เขาหลังเมฆนะครับ
หลังเมฆก้อนใหญ่ๆ เด้อท่านเด้อ แต่ก็ออกมาดอก
ออกมาแล้วนะครับ
อ่ะ เชิญเตรียมต่อเลย
ตอนนี้กำลังจะได้ 190 นะครับ เป็นรองเยอะ ทางทีมงานกะทำดีที่สุดแล้วนะครับพี่น้อง ไฟไหม้มือนะครับ เป็นสิ่งที่บ่แน่นอนนะครับ เป็นกำลังใจให้นายช่างเพิ่นต่อไปนะครับ สู้แล้วสู้บ่ไหวนะครับ รอเวลาจริงได้เลยนะครับ เทิงฟ้าขาวสุโงะ อยู่ในจุดๆ นั้น เป็นบั้งไฟไต่เลข 300
ครับ ทำดีที่สุดแล้วนะครับ การบั้งไฟแต่ละบั้งนำมาจุดถวาย
ครับ ไต่ไปสุดกัน เริ่มบรรทุก การทำเวลาตามลงมา ตึก 265